คันจูโร่เป็นไส้ศึกคันจูโร่เป็นไส้ศึกคันจูโร่เป็นไส้ศึกโอ้ยเสียใจ สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เดียวขอ Channel นะฮะ One Piece Talk ในตอนนี้นะครับเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับวันพีชตอนที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ใครยังไม่ได้อ่านลิงก์แปลไทยแบบถูกลิขสิทธิ์ของ MangaPlus อยู่ด้านล่างนะครับไปอ่านก่อนเพราะรายการนี้มีเนื้อหา spoil นะครับและแล้วเวลานี้มันก็มาถึงเวลาแห่งการกลับสู่ปัจจุบันของวันพีชซึ่งถ้าเกิดใครตามมาเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าย้อนอดีตกันค่อนข้างนานซึ่งตอนนี้ก็กลับมาปัจจุบันแล้วนะทำให้มีเรื่องหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็ถูกเฉลยในตอนนี้อีกด้วยเรื่องแรกที่ผมแทบจะทำใจไม่ได้เลยนะฮะนั่นก็คือไส้ศึกที่โอโรจิเนี่ยได้ส่งมาแฝงตัวอยู่กับกลุ่มเก้าปอกดาบผมไม่คิดไม่ฝันเลยเว้ยว่ามันจะเป็นแบบคันจูโร่นะเพราะไอตัวละครคันจูโร่เนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมค่อนข้างชอบนะครับด้วยความสามารถของผลปีศาจของมันโดยในตอนนี้เองเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าโอโรจินะพูดถึงภูมิหลังนะของตัวละครตัวละครหนึ่งนะที่มีอดีตเนี่ยเป็นคณะคณะละครอ่าแล้วก็โดนผู้คนแห่งวาโนะเนี่ยไล่ฆ่านะครับจากเหตุการณ์การพยายามจะลอบฆ่าไดเมียวนะของตระกูลคุโรซึมิไม่รู้จับพลัดจับผลูอีท่าไหนไอเด็กคนเนี้ยดันเป็นคันจูโร่แล้วตัวมันเองเนี่ยดันเป็นแบบทายาทไม่รู้สายไหนแขนงไหนอะนะของตระกูลคุโรซึมิอะที่ดันไปตั้งคณะละครนะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับภายในราชวังหรือไดมงไดเมียวอะไรเลยถ้าจากให้ผมวิเคราะห์เนี่ยนะตระกูลคุโรซึมิเองก็น่าจะมีหลายบ้านนะอาจจะมีบ้านเล็กบ้านน้อยและครอบครัวของคันจูโร่เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งบ้านนะเรียกได้ว่าเป็นบ้านน้อยเลยก็ว่าได้แทบจะไม่ได้อะไรแล้วก็แยกตัวออกมาตั้งคณะละครซึ่งตัวคันจูโร่เนี่ยถามโอโรจิว่าเออคุณเนี่ยคุณเนี่ยเป็นทายาทของบ้านใหญ่เหรอก็คาดว่าคุโรซึมิก็น่าจะโดนแบบเก็บกวาดฆ่าล้างโคตรในช่วงเวลานั้นนะครับใครที่หลงเหลืออยู่รอดหรือแบบหลบพ้นอะไรเงี้ยนะก็อาจจะมีบ้างนะครับอย่างโอโรจิหรือคันจูโร่เป็นต้นโดยเหตุการณ์ที่คันจูโร่ได้มาเป็นไส้ศึกให้กับโอโรจิเพราะว่าโอโรจิเนี่ยได้ไปเก็บคันจูโร่มาเลี้ยงตั้งแต่เด็กนะเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยโดนฆ่าตายจนทำให้ตัวเองเนี่ยช็อกไปไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครนะครับคือแบบวินาทีแบบพ่อแม่ถูกฆ่าแล้วก็ช็อกจนแบบกูเป็นใครก็ไม่รู้นะทำให้โอโรจิเนี่ยเอามาชุบเลี้ยงซึ่งตัวโอโรจิเนี่ยก็ feed ข้อมูลนะครับใส่ตัวของคันจูโร่ว่าเนี่ยจงไปแฝงตัวอยู่กับโคซึกิไปรับใช้มันไปแสดงละครให้เก่งเหมือนที่เจ้าเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วเติบโตในคณะละครอืมอ่ะและในตอนนี้เองฮะเราก็จะได้เห็นผลปีศาจนะครับของคันจูโร่ด้วยซึ่งชื่อของมันเนี่ยก็ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยมาในเนื้อเรื่องนะครับแต่ลักษณะรูปร่างเนี่ยอืมคล้ายๆอะไรวะคล้ายๆกระเทียมมะ <laughs> คล้ายๆหัวหอมใหญ่อะไรเงี้ยเออแต่ตรงด้านบนเนี่ยก็มีลักษณะคงแบบคล้ายๆสีดำดูคล้ายกับความสามารถในการใช้หมึกวาดเขียนนะครับของคันจูโร่แต่เรื่องถัดมาครับคือเรื่องการเฉลยตัวตนของคันจูโร่ว่าตัวเองเป็นไส้ศึกในตอนนี้นะครับมันคือคำสั่งแหละนะครับเพราะว่าการแฝงตัวมาเนี่ยเรียกได้ว่าตัวคันจูโร่เชื่ออย่างสนิทใจนะครับว่าตัวเองคือหนึ่งในเก้าปอกดาบแม้กระทั่งยอมตายไปพร้อมกับโอเด้งก่อนที่จะข้ามเวลามาโดยตัวคันจูโร่เองก็บอกว่าถ้าเกิดตัวฉันเนี่ยตายตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นฉากจบของละครที่สวยงามมากนะแต่การที่คันจูโร่ได้มาเฉลยความจริงในตอนนี้นะครับในสถานการณ์นี้ก็เพราะว่าโอโรจิเนี่ยบอกว่าฮ่าฮ่าไม่มีประโยชน์แล้วนะเปิดเผยตัวตนได้เลยอะไรประมาณนี้ก็เลยทำให้คันจูโร่เนี่ยเฉลยว่าตัวเองเนี่ยเป็นไส้ศึกมาโดยตลอดนะซึ่งผมเนี่ยเสียใจมากๆเลยเพราะว่าตัวละครเนี้ยผมชอบมากนะเพราะว่าคันจูโร่เนี่ยความสามารถมันดันไปคล้ายกับซาอินะในนารูโตะซึ่งผมชอบการแบบใช้พลังวาดเขียนแล้วเป็นตัวออกมานะครับไม่หนำซ้ำเนี่ยในตอนนี้ยังเห็นได้ว่าคันจูโร่เนี่ยมันวาดได้เก่งมากๆนะครับซึ่งแบบหุ้ย Amazing มากทำให้แบบยิ่งชอบตัวละครนี้เข้าไปใหญ่ถ้าเกิดมันเป็นตัวดีก็จะทำให้ประทับใจมากกว่านี้แต่ก็ยังชอบอยู่ด้วยความสามารถของผลปีศาจของมันนะนะนะการที่มันวาดห่วยแตกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเนี่ยอาจจะเป็นการอำพรางความสามารถที่แท้จริงของมันนะซึ่งความสามารถของมันเนี่ยโกงมากๆโดยการวาดรูปแล้วรูปเนี่ยสามารถเป็น สาม ดี ขึ้นมาได้เป็นของจริงเป็น สาม ดี ขึ้นมาแล้วก็ใช้งานได้เหมือนของจริงอะทำให้ตอนนี้เนี่ยมันวาดตัวเองขึ้นมานะครับแล้วก็ส่งขึ้นเรือมาด้วยถ้าเราสังเกตเห็นเนี่ยมันจะมีจังหวะที่คุโนอิจินะครับเหมือนแบบพยายามล้างตัวโมโมโนสุเกะไว้ที่ชายหาดพอตัดฉากมาปุ๊บกลายเป็นคันจูโร่ไปจับตัวโมโมโนสุเกะแทนนะครับช็อตนั้นก็อาจจะมีอยู่สองกรณีครับกรณีหนึ่งคือคันจูโร่เนี่ยได้จัดการคุโนอิจิสลบไปตอนนั้นนะฮะแล้วก็วาดคุโนอิจิตัวปลอมขึ้นมานะครับหรือวาดคุโนอิจิตัวปลอมมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับส่งมาในสถานการณ์นี้ตั้งแต่แรกเลยนะฮะมากับพร้อมเก้าปลอกดาบซึ่งคุโนอิจิตัวจริงเนี่ยอาจจะโดนจัดการไปแต่ไหนแต่ไรเนิ่นนานมาแล้วและอีกหนึ่งความเป็นไปได้ก็คือวาดคุโนอิจินะครับให้เป็นคล้ายๆชุดมาสคอตอะแล้วตัวเองก็เข้าไปอยู่ข้างในนะถึงเวลาก็ดีดนิ้วเปาะให้ร่างที่วาดขึ้นมาเนี่ยหายไปก็เป็นไปได้เหมือนกันซึ่งพลังของมันเนี่ยถ้าเกิดเอาไปประยุกต์ใช้เนี่ยผมว่าค่อนข้างโหดนะวาดเสือก็ออกมาเป็นเสือช่วยโจมตีวาดมังกรก็ขี่บินหนีได้อะไรเงี้ยเออแล้วมันยิ่งวาดแบบเทพอะวาดสวยอะนะครับคุณสมบัติความสามารถของภาพวาดนี้มันก็แบบคูณสองคูณสามขึ้นไปนะครับจากที่มันเคยวาดแบบภาพนกกากๆบินก็ไม่เท่ากันแค่นั้นยังใช้งานได้เลยถ้าเกิดวาดสวยขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นศัตรูอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างรับมือยากไม่ว่าจะเป็นก้าวปอกดาบหรือเป็นกลุ่มหมวกฟางก็ตามนะครับที่สุดท้ายแล้วเนี่ยโผล่มาพร้อมกับยุสทัศคิดแล้วก็ลอช็อตนี้แบบอ๋อปลื้มปริ่มปลื้มปริ่มมากๆนะว่าเฮ้ยเอาแล้วเว้ยมันจะไปบวกกันแล้วเว้ยอะไรเงี้ยหลังจากสถานการณ์นี้คลี่คลายลงนะครับ คิดว่าบวกกันแบบยับยับอ่ะเออบวกกันยับยับแน่นอนนะแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยคิดว่าคงจะมีการย้อนอดีตอีกรอบหนึ่งนะครับย้อนอดีตที่ว่านี่ก็คือการย้อนกลับไปว่าเฮ้ยทำไมกลุ่มหมวกฟางกลุ่มคิดกลุ่มลองเงี้ยมารวมกันได้ยังไงนะครับเพราะว่าแผนการของตัว คันจูโร่ที่ส่งไปให้โอโรจิเนี่ยมันก็น่าจะขัดขวางทางเรือนู่นนั่นนี่ไปหมดแล้วนะฮะไม่สามารถมารวมพลกันได้แล้วแต่นี่เอ๊ะทำไมอยู่ดีทุกคนกลับมารวมพลกันได้อีกนะครับการย้อนอดีตในครั้งหน้าน่าจะเฉลยตรงนี้ก็ต้องมารอดูกันนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยฝ่ายพระเอกของเราค่อนข้างจะได้เปรียบนะฮะเพราะว่าฝ่ายพระเอกเนี่ย รู้ไส้ศึกแล้วนะฮะแต่ฝ่ายโอโรจิเนี่ยยังไม่รู้เลยว่ามีไส้ศึกพระเอกอยู่ในนั้นเหมือนกันนะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้เปรียบแล้วซึ่งก่อนหน้านี้ก็คงแฟร์ๆกันอยู่แหละนะครับตอนนี้เอ็นเอียงไปทางพระเอกค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะสถานการณ์น่าจะคลี่คลายได้ในเร็วๆนี้นะครับ ถือว่าตอนนี้เนี่ยอ่านยิ่งอ่านยิ่งขนลุก นะครับในตอนนี้ทั้งเรื่องคันจูโร่ไส้ศึกนะตั้งแต่ตอนที่แล้วเดนจิโร่ก็เหมือนกันนะครับรวมถึงกำลังพลนะฮะดันมารวมกันได้อีกมันมาได้ยังไงนะครับอยากรู้อยากให้เฉลยในเร็วๆนี้แล้วนะฮะอดใจรอแทบไม่ไหวกันเลยทีเดียวก็รอติดตามกันตอนต่อไป นะสำหรับวันพีชตอนที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ก็มีประมาณนี้นะฮะเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคันจูโร่เกี่ยวกับสามรุกกี้นะครับลูฟี่คิดลอนะหรือกลุ่มเก้าปอกดาบยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันที่ด้านล่างได้นะฮะถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้นะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับวันพีซทอล์กก็จะมาทุกสัปดาห์ที่มีวันพีชนะฮะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะบ๊ายบาย